สช.ออกหนังสือซักซ้อมแจ้ง 6 แนวทางการพานักเรียนไปนอกสถานศึกษา โดยสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ได้แจ้งซักซ้อมแนวทางการพานักเรียนไปทัศนศึกษา โดยขอให้โรงเรียนพิจารณางดการพานักเรียนไปทัศนศึกษายกเว้นมีเหตุจำเป็น ขอให้โรงเรียนดำเนินการตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการพานักเรียนและนักศึกษาไปนอกสถานศึกษา พุทธศักราช 2562 ประกาศณวันที่ 15 ตุลาคม 2562 และฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2563 ประกาศณวันที่ 28 เมษายน 2563 อย่างเคร่งครัด และพิจารณาดำเนินการดังนี้ 1. ตรวจสอบสภาพรถหรือยานพาหนะและอุปกรณ์ต่างๆ ให้อยู่ในสภาพดี และพร้อมที่จะใช้การได้อย่างปลอดภัย 2. การพานักเรียนระดับต่ำกว่าชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ไปนอกสถานศึกษา และการทัศนศึกษาควรมีผู้ปกครองร่วมเดินทางไปด้วย 3. กำหนดระยะเวลาและระยะทาง โดยพิจารณาสถานที่ใกล้โรงเรียนหรือภายในจังหวัดเป็นลำดับแรก 4. จัดทำประกันภัยการเดินทางให้แก่นักเรียน ครูและผู้ที่เกี่ยวข้อง 5. จัดให้มีการซ้อมแผนเผชิญเหตุให้กับครูและนักเรียน 6. ให้นักเรียนรายงานการพิจารณาอนุญาตต่อผู้อนุญาตตามกฎหมายว่าด้วยโรงเรียนเอกชน ตามแบบที่กำหนดในระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ ก่อนวันเดินทางไม่น้อยกว่า 3 วันทำการค่ะ